ชื่อเขาคือสุดที่รักค่ะ บัวดินสุดที่รัก สุดที่รักบัวดินจ้า บัวชื่อเขาคือสุดที่รักจ้า อันนี้มันมีไม่เยอะนะตัวเนี้ย แต่ก่อนน้องจะหัวหนึ่งก็แพงอยู่ หัวละเป็นร้อย ตอนนี้น่าจะไม่แพงแล้วค่ะ ก็เลยยังมีไม่เยอะ มันเป็นดอกสอนด้วยนะ จะออกแบบว่า แดงอมส้มอ่ะ ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ถ้าเลี้ยงได้ไม่สมบูรณ์ด้วยแหละ ดูปล่อยให้หญ้ารกเลย ช่วงนี้หน้าฝน บัวดินก็จะมีความน่ารักแบบนี้ค่ะ คือเราปลูกทิ้งๆไว้ แต่ว่าพอถึงเวลาน้องก็จะออกดอกเอง คือน้องทนแล้งนะ ทนแล้งแล้วก็ ถ้าน้ำท่วมนี้เพื่อนไม่แน่ใจ โอ้ที่บ้านเคยน้ำท่วม บ้านแม่เพชรเอาไปปลูกไว้บ้านแม่ อันนั้นมันบัวดินพันธุ์อะไร พันธุ์บัวดินรักแรกอะไรค่ะ ที่เพชรเอาไปปลูกบ้านแม่ ก็ไม่ตายนะ ไม่น้ำท่วมไม่ตายค่ะ น้ำท่วมแช่อยู่เป็น2 เดือนเลยเกือบ2 เดือนที่เพชรเล่าในคลิปอื่นๆนะ นั่นแหละ แล้วก็ แต่ว่าจะโดนแบบน้ำเซาะไปที่อื่น ก็ยังติดอยู่ ก็ยังแบบว่า คือไม้หัวก็จะเป็นอะไรที่แบบเลี้ยงง่ายค่ะ น้องไม่ค่อยตายนะ น้องแบบว่า อยู่ได้ คือพอถ้าเป็นหน้าแล้งจริงๆ บางทีจะไม่เห็นว่าน้องมีใบ แต่พอหน้าฝนมานี่ก็คือขึ้นใบขึ้นดอกมาออกมาเลย บางทีไม่เห็นใบก็เห็นแทงช่อดอกออกมาเลยแบบนี้ค่ะ นี่แหละคือแบบเสน่ห์ของน้องเลย น้องน่ารักค่ะ แต่เจ้านี้คือสุดที่รักค่ะ